เป็ดตัวละ300
300 200ค่ะ
300 200
ขายตัวละ100ค่ะ
ไก่ตัวละ100
โอ้
เย็นมานี่เหลือตัวละ100นะ มาสัก4 โมงเย็นลูกค้าพี่ญาอยากให้มา4 โมงเย็นเจ้าเนี้ยก็ชอบลดราคาตอนเย็นเหลือตัวละ100นะเป็ดไก่เนี่ยจริงๆ
ทั้งเป็ดทั้งไก่เลยเหรอครับ
ใช่ เขาจะเลเหลือตัวละ100 4 โมงเย็นน่ะมากันเยอะๆเลยตอนเนี้ยยัง300 200นะ
ขายตัวละ100ค่ะ
อุ้ยดูดิ
นี่ของละ150
กล่องละ150เป็ดกล่องละ150ครึ่งตัว
ครึ่งตัว
ครึ่งตัว150นะ มาทุกวัน
ไก่นี้ตัวร้อยตั้งแต่เช้าเลยครับ
ตัวละ 100 ค่ะแต่เช้าเลยตัวละ100เลย
ตัวละ 100ไก่ตัวละ100เลยแต่เช้าเลย
ถ้าตกเย็นเท่าไหร่25
ตกเย็น100
<laughs>
ตกเย็น50เป้า
ลม
ทำไมอ่ะ
ของอร่อยต้องรอ
อุ้ยอุ้ยที่ปลาย
หยิบมาเนี่ยเจออ่อน
อะไรทุเรียนน่ะเหรอ
แล้วมันยังไม่แก่ใช่ไหม
มันยังไม่เต็มที่
ถ้าไม่แก่อย่าขายนะ
จะขายทุเรียนเหรอ
เฮ้ย ถ้าไม่ดีอย่าขายนะ
เอาเลยลูก
มันไม่อร่อยไม่ขาย
พี่ยาหนูจะได้ชื่ออีกแล้ว
ทำอะไรอีกอ่ะ
จะเอาไอ้เนี่ยไปขาย
เออ
ที่ทำงาน
ใช่ มาโกดังเราเนี่ยมันได้อาชีพ
ใช่ครับ
ได้เอาของมาขายแล้วได้รับของที่โกดังไปขายนี่รับไปขายนะนี่ ใช่ไหม
รู้ได้ไง
รับไปขาย
พี่กำลังจะได้อาชีพ
นี่ 10 บาทเห็นไหมขายกันไม่ทันเลยเช้ามานี่ก็วุ่นวายเลยนะ
โอ้ แต่ร้านนี้ขายดีมากนะครับ
ขายดี
ขายดีมาก
เออขายดีมากๆอ่ะ ทำกันไม่ทันอ่ะ
เช้ามาแล้วเห็นแบบเต็มโต๊ะพอสายหน่อยเกลี้ยง
ทำแค่ 2 คนเหรอ
ทำคนเดียววันนี้ของดีค่ะ
อ
ขืองร้านเขาอะพี่ญาคือแป้งตรงเนี้ยค่ะวันนั้นหนูทานไปเนี่ยคือมันกรอบค่ะ
ม อืม อร่อย ใช่
พอทานแล้วไปกรอบที่อื่นมันนิ่มมันกรอบเนี่ยค่ะ
อืม กรอบนอกนุ่มใน
ใช่มันกรอบตัวแป้งอะค่ะ
แล้วอะไร
กรอบ
10 บาทอ่ะเขารับไปขายขายกล่องละ20อ่ะ
ใช่ โอ้
กำไรครึ่งหนึ่งคุณนอนอยู่บ้านคุณตื่นเช้ามาคุณก็มารับไปแล้วคุณก็ไปวางขายอ่ะ
กำไรท่วม
กำไรท่วมเลยนะคนซื้อไปขายไม่ใช่คนนี้นะ <laughs> คนซื้อไปขายนะเพราะว่าเขาเนี่ยขายราคานี้มานานหรือยัง ขายมาตลอดเลยเหรอ
เมื่อก่อนถูกลงกว่านี้ค่ะ
โอ้เมื่อก่อนถูกกว่านี้อีก
ก็คือตอนนี้ก็คือเราขอลูกค้าอีกเพิ่มอีก2
อู้ย
บาท
เมื่อก่อนขาย8 บาท โอ้โหตาย
มาที่นี่เพิ่มแค่2 บาท
เออ
ขอ 2 บาท
มาเมื่อก่อนขายอยู่ที่อื่น8 บาทแล้วมาขายที่นี่10 บาทโอ้สุดยอดแล้ว
ก็คือตอนนั้นทำอยู่บ้านไม่มีค่าเช่าที่ก็เลยส่งแค่8 บาท
ใช่อุ้ยอยู่บ้านขาย8 บาท อยู่โกดังพี่ญาคนรุมขาย10 บาทสุดยอด
ขอเพิ่มอีกนิดนึงลูกค้าก็ยอมรับได้อะค่ะ
แล้วขายดีกว่าเดิมไหม
ดีมาก
ขายดีมาก
ดีครับดีทุกวัน
ดีเลยดีเลย
เช้ามานี่แบบ
นี่ ถ้าตอนสงกรานต์มาขายนะกระหึ่มเลยอ่ะ
สวย
ขายดี
พี่ญานี่เมื่อเช้าผมมานี่ปูดแล้วนะ
ใช่
นี่ ยังไม่ถึงชั่วโมงนี้ยุบหมดแล้วเนี่ย
ใช่ดูดิ ทำไม่ทันแล้วอ่ะ
ดูคนสร้างใส่ถุงไว้อะ
ดูดิดูดินะใครไม่เคยลองมาลองนะนี่
เยอะ
ขายพี่ญาด้วยพี่ญาจะลงคลิปเดียวให้เขา โอ้ย
เลี้ยงตั้ง10 บาทเนี่ยคนเนี้ย
ฟองเลี้ยงขนมพี่ยาวันนี้ฝนตกหาใหญ่แน่
โอ้โห
อุ้ยตายแล้ว
เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงเพื่อนเลี้ยงกูทีนี้
ฮะ ตายหาแล้วเห็นไหมมันเลี้ยง10 บาทมันเอาคืนเยอะกว่าเดิมอีกอะ
เดี๋ยวพี่ยาเล่นเฟซ
ปัดโต้
พี่ยาขอบคุณค่ะ
อย่าลืมไปเก็บลูกว่าด้วยนะมึงอะ ลูกว่าเต็มเลยอะเต็มต้นเลยอะ
เก็บลูกว่ามาขายเหรอ
เอาไป ลูกว่ามาแจกฟรี
อ๋อ
นี่โลละ20โอ้ย
อันนี้เป็นมะม่วงอะไรครับ
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
เป็นน้ำดอกไม้สีทองกับเบอร์4ที่อุทัยธานีค่ะ
ฉ่ำเลยดูดิ ฉ่ำฉ่ำนี่ โลละ20นี่เขามาจากอุทัยเลยนะเมื่อเช้าขี่รถมาเจอพระได้พี่ยาได้เหมาใส่บาตรไปลังหนึ่ง
โอ้ มาจากอุทัยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ดูความหวาน
อำเภอลานสักอุทัยธานีค่ะ
อุ้ยดูดิ
ปกติมะม่วงที่นู่นไม่ค่อยได้ออกมา
โลละ20มานะวันเนี้ย ถามว่ามันหวานจัดหรือยังยังต้องทิ้งไว้
ต้องทิ้งไว้ค่ะใช่เก็บแก่มาค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่ได้บ่มให้มันในนี่มาค่ะพี่ให้มันแบบลูกค้าไปแล้วก็ทานไปเรื่อยๆ
โลละ 20
ไม่ต้องแบบรีบทานให้หมดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นปลอดสาร 100% ค่ะรอบนี้
ปลอดสาร
มดแดงดูแลให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปลอดสาร100%
ไม่มีเคมีแล้วก็ไม่มีปุ๋ยเคมีเลยค่ะ
ปลอด
อืม
อร่อยอ่ะอร่อยเนื้อแน่น
อันนี้ต้องคู่กับข้าวเหนียวเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องพูดกับข้าวเหนียว
วางฝากทิ้ง
อย่าง
ข้าวเหนียวราดกะทิ
เดี๋ยวร้านข้าวเหนียวมาขายเขาดิ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ พัดลมเอากันมาไหมน่ะ เดี๋ยวร้อนนะ
ขอใหม่นะ
นี่ดอกเต็มเลยดูดิ ดอกเต็มเลย
เอาไปใหญ่หน่อยไหม
นี่ดอกเต็มเลย
ฉันเย็บมาใหม่นะ ใช่เย็บมาใหม่ ใช่อันนี้ หน้างานเย็บได้ใหญ่ๆนี่ไง
ได้ ขาวแล้วก็ของใหม่เลยนะ
นี่นะ
เสียบปลั๊กได้
ถึงว่า
ไม่รู้จะเอาต้นอะไรไปปลูกดีแล้ว
ถ้ามันไม่มี
เนี่ยมายมมายม ต้นเนี้ย อันนี้แล้วก็มายม มะม่วงอะไรอันนี้
อันนี้น้ำดอกไม้ค่ะ
เอามะม่วง มีมะม่วงอะไรอีก เขียวเสวย แรดเอาแรดเอาแรด เอามะม่วงแรดแล้วก็น้ำดอกไม้แล้วก็มายมแล้วก็อันนี้นะ เอาเนี่ยหมดเลยต้นมะม่วง เอาหมดเลยไปลงนู่นเลยนะ
แปลงก็ทำไว้อะพี่แปลงผักพี่ยาก็อยู่ด้านหลังอ่ะเขาทำเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ มะม่วงแรด
ก็
ยังไม่มี
ตอนแรกยังไม่มีนะ
เอาไปลงเลยแล้วก็อกล่อง
แต่กล้องที่บ้านมี
เอามานะ แล้วก็เอาต้นนี้มา20ต้น ต้นมะลิ20ต้น ขายดีนะต้นไม้เขาเนี่ย ขายดี อันนี้ต้นดอกแคใช่ไหม ป้าเนี่ยต้นแค แคเตี้ยไหม เอาไปด้วยเอาแคไปด้วยนะ เอาแค5ต้น เนี่ยต้นแคเอาไปหมดเลย เดี๋ยวให้ลุงไปปลูกต้นดอกแคปลูกง่ายไง
ใช่ครับ
เนี่ยดอกแคเอาหมดเลย
โอ้ไว้แกงส้ม
ใช่ดอกแคปลูกร่มรื่นไงแล้วดอกมันได้อยู่
ใช่ครับ
พี่ยาเนี่ยกล้วยทานที่หนูให้พี่ยาโลกเลยยาได้นกขุดมาให้ใหม่
ขายได้เลย นี่ แตกแล้ว แตกยอดแล้วน่ะ
มันให้ผลด้วยเนาะ
ใช่เนี่ยเอามาเลยเอามาเลย ให้ลุงปลูกให้เต็มไม่หมดเลย
พี่ยาเดี๋ยวขุดให้นะ เนี่ยคือพี่ยา
มีต้นอะไรเอามาให้พี่ยาปลูก พี่ยาหมดเพราะว่าอะไรปะ
เอายามายาคายาผล
โอ้ยอย่ามาทำอะไรอ่ะ ยาค่ะ
โอ้สู้ไม่ไหวพี่ยาที่บ้าน
เดี๋ยวลกเดี๋ยวลก
พี่ยาจะบอกว่าร้านนี้ขายดีมีของขลังจะบอกด้วยนะ รวยรวยรวย
อ๋อ
มีลูกค้าบอกมีลูกค้าขอซื้อพี่ยา บอกว่าให้ไปซื้อที่พี่บางอะไรเงี้ยวันนั้นบอกว่าพี่บางถ้าวันนี้ปุ๊บได้ยอดนะได้ยอด1,000ของนะ
นี่พี่ญาคนรุมเห็นไหม เขามาวางไว้เลยอ่ะ
นี่ แล้วที่แรกเขียนไปว่าขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนก็เราเอาของพี่ยามาพี่ยาเขียนเราไม่ต้อง รู้ไหมมันก็เลยขายได้ยอดด้วย
ขายดี นี่ก็โอ้โห